สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปกินนะคะ วันนี้เป็นการกินไข่ เขาเรียกว่าไข่ระยะที่สองนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นตัวนะพี่น้อง นี่บางอันก็มีแบบว่ามีขนน้อยๆขึ้นมาแล้วนะทุกคน เป็นครั้งแรกที่เคยกิน เป็นเทื่อแรกที่เคยกินนะคะ กับมื้อนี้มากับบรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศดีดีพี่น้อง นั่งอยู่หน้าบ้านเย็นสบาย ที่เก่าเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากฝนตกเพิ่งเสร็จนะคะ มาพี่น้อง เฮามาลองเบิ่งกันเลยว่ารสชาติเป็นจั่งใด ไปกันเลยค่ะ กินหน่วยใดก่อน กินหน่วยส้มๆ สิกินง่ายก่อนเนาะ เหมือนเดิมกับบรรยากาศ รถกะแล่นผ่านไปผ่านมา สำหรับคนที่บ่เคยกิน รสชาติมันจะแบบคล้ายๆไข่ข้าว แต่ว่ากลิ่นจะแฮงกว่าไข่ข้าว แนะนำให้กินกับหอมหรือว่าเครื่องเคียงที่มีกลิ่น กินกลบกลิ่นคาวได้นะคะ แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มส้ม ฝนก็สิตกมาแล้ว มันมีอันแบบนี้นะ มีอันแบบตัว อุ๊ย อันเป็นตัวหรอกพี่น้อง พี่น้อง ตกอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวละ เป็นตัวเบบี ตัวอ่อนๆไหมพี่น้อง กำลังแบบ มันจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคการกินของเรา ตกอีกแล้ว คลิปยังทันแล้วอยู่ <coughs> อันนี้เป็นเครื่องเกิง เป็นแบบ มีตัวแล้วอันเนี้ย เป็นตัวละ ไข่ตัว ถ้าคันเว้าถึงกะกลิ่นบ่ค่อยแฮงปานใดดอก กะคือไข่ เหมือนไข่ข้าว พี่น้องเอ้ย อร่อย แซ่บ คอนเฟิร์มว่าแซ่บพี่น้อง มันจะกรึบๆ มันจะแบบกึดๆ กรึบๆ ของไข่ขาวมันอะ เผ็ด แนะนำว่ามันสิแค้นนะพี่น้อง <coughs> มันจะแค้นเคือง นั่งหม่องนี้ฝนตกฮำเด้อ อย่าตกแฮงเด้อ ฮำ ฮำแล้ว เปียกหลังแล้ว บรรยากาศหน้าฝนเนาะพี่น้อง ถ้ามาฝนตกว่าสิพาไปนั่งอยู่ทุ่งหญ้าสะวันนาอยู่หน้าบ้านนะ อันนี้มันเป็นโตจ๋า เฮาบ่เคยกินพี่น้อง เฮาก็จะบ่กิน สรุปเลย สรุปแล้วก็รสชาติก็บ่ได้แย่เด้ แต่ที่มันแย่กว่าคือฝนตกฮำค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนตกฮำ ข้างหลังเปียกไปแล้ว เปียก <coughs> เนาะ สาวครีเอเตอร์ต้องสู้เด้อ เปียกมายอด เปียกดากแล้ว สู้หรือบ่ได้เด้อ เปียก เปียกมันยอด <laughs> เบิดแล้วพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นแบบ เป็นตัวแล้วเนาะ ก็เลยแบบบ่กิน กินบ่เป็นอันเป็นตัวแล้ว เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ฝนตก ข้างหลังเปียกเบิด จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พร้อม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ